สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาหุงข้าวญี่ปุ่นเพื่อทำซูชินะคะ นำข้าวญี่ปุ่นหนึ่งถ้วยตวงมาล้างให้สะอาดนะคะ สัดส่วนในการหุงข้าวคือข้าวญี่ปุ่นหนึ่งถ้วยตวงต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวงนะคะ จากนั้นก็ต้มน้ำ หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวงให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วใส่ข้าวลงไปในหม้อเลยค่ะ จากนั้นก็คนข้าวนิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ หรี่ไฟให้เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็หุงประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ปิดฝาไม่ต้องสนิทนะคะ แง้มไว้นิดหน่อยค่ะ ไม่งั้นน้ำจะพุ่งออกมานะคะ ระหว่างนั้นเราก็เตรียมน้ำปรุงซูชินะคะ หนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะคะ ยี่สิบ นาทีผ่านไปข้าวก็จะสุกสวยงามเลยค่ะ จากนั้นเราก็เทน้ำปรุงซูชิ หนึ่งส่วนสามถ้วยตวงลงไปบนข้าวเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ น้ำปรุงซูชิต้องใส่ตอนที่ข้าวยังร้อนอยู่นะคะ ข้าวจะได้ดูดซึมน้ำปรุงได้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาพักไว้สักครู่นะคะ รอให้ข้าวเย็นสักพักหนึ่ง ก็เอามาทำซูชิได้ละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ